รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตร และรถทดสอบในครั้งนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่จะทำให้คุณผู้ชมคิดหนักครับ เพราะว่ารถในกลุ่มนี้เรียกว่ามีกระแสกลับมาอยู่ในความสนใจเป็นช่วงๆฮะเพราะว่ารถที่เป็นรูปแบบ estate touring หรือว่า wagon หรือเราเรียกง่ายๆว่ารถแวนนะครับ ถือว่าเป็นรถรูปแบบหนึ่งที่มีความอเนกประสงค์ในการใช้งาน สามารถที่จะปรับใช้แล้วก็นำมาประกอบกับ activity ได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งคันนี้ต้องบอกว่าถือเป็นคันเรือธงรุ่นหนึ่งของค่าย Subaru เลยทีเดียวครับสำหรับ Subaru Levorg ความเป็นมามีการเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยเราได้เห็นโฉมดีไซน์ เส้นที่มีความเฉียบคมหลาย ๆ ส่วนของตัวรถ บนเวทีบนฐานะของรถ concept car หลายคนบอกว่าแหม ถ้าเกิดออกมาเป็นรถ production ขายจริงนี่ น่าจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างสูงเลยทีเดียว ซึ่งใช้เวลาไม่นานครับ ค่าย Subaru ก็ตอบสนองความต้องการนั้น Subaru Levorg เปิดตัวออกมา โดยชื่อเนี่ยมีความเป็นมามาจาก Legacy Revolution Touring ย่อออกมาเป็นคำว่า Levorg นะครับ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ส่วนของตัวรถแพลตฟอร์ม มีการแชร์ร่วมกันระหว่าง Subaru Legacy แล้วก็ Impreza เพราะฉะนั้นคันนี้เป็นรถรูปแบบสไตล์ touring หรือว่ารถแวนที่ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Wheel Drive มีระบบเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ มีดีไซน์หลาย ๆ ส่วนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับ Levorg เท่านั้น ไปดูรายละเอียดภายใน แล้วก็รูปโฉมรูปลักษณ์จุดเด่นภายนอกของ Levorg กันครับ
Subaru Levorg รถสปอร์ตทัวริงที่มีสไตล์ดุดัน แต่แฝงไปด้วยความอเนกประสงค์ในการใช้งาน มาพร้อมกับการออกแบบดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น ปราดเปรียว เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะสกู๊ปดักอากาศฝากระโปรงหน้า ที่ให้อารมณ์ดุดัน กับกระจังหน้าทรงสปอร์ตหกเหลี่ยมของ Subaru สอดรับกับแนวไฟหน้า ที่มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์และ Daytime Running Light แบบ LED และยังเต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนอนบ็อกเซอร์ขนาด 1,600 ซีซี Direct Injection ที่มีกำลังสูงสุด 170 แรงม้าที่ 4,800 ถึง 5,600 รอบต่อนาที ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time ด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT 6 Speed ภายในห้องโดยสารออกแบบด้วยโทนสีดำที่ให้อารมณ์สปอร์ต พร้อมพวงมาลัย 3 ก้านท้ายตัดแบบ Multifunction ที่มาพร้อม Paddle Shift ใส่ใจรายละเอียดด้วยการเย็บตกแต่งภายในด้วยด้ายสีฟ้าที่ให้ความลงตัวในทุกมุมมอง ให้ความปลอดโปร่งโล่งสบายด้วยหลังคา panoramic roof และขนของได้จุใจด้วยห้องสัมภาระขนาดความจุถึง 522 ลิตร ที่สามารถปรับได้หลากหลายตามความต้องการ
ก็จะเห็นนะครับว่าใช้เวลาเพียงไม่นานหลังจากที่มีการเปิดตัวในญี่ปุ่นแล้วก็ตลาดโลก ประเทศไทยก็มีการแนะนำแล้วก็เปิดราคาของ Levorg ในประเทศไทยเช่นกัน ดีไซน์ครับ หลาย ๆ ส่วนถ้าเกิดเราดูเนี่ยชิ้นหน้ากระจังแบบ hexagon design ขอบเหลี่ยมมิติรวมถึงชิ้นกระจังสีดำเงาที่มีร่องเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย ก็ทำให้มีรายละเอียดและก็แตกต่างจริงนะครับ ส่วนของชิ้นกันชนมาถึงไฟหน้านี่จะเป็นดีไซน์ของเอกลักษณ์หนึ่งของค่าย Subaru นั่นก็คือ Hawk Eye ซึ่งก็เป็น รูปแบบของตัวไฟ LED พร้อมกับชุดเลนส์โปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟที่มีการทำงานร่วมกันระหว่างตัวชุดซีนอนและก็ LED บนโคมหน้าครับ ซึ่งทางด้านล่างจะเป็นรูปแบบของเลนส์ฮาโลเจนนะครับสำหรับไฟ fog lamp ถัดขึ้นมา นี่ฮะถือเป็นเอกลักษณ์หนึ่งถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์แบบ turbocharge แล้วก็จะมาพร้อมกับสกู๊ปครับ ซึ่ง Subaru Levorg ในตลาดโลกเองมีเครื่องยนต์อยู่ 2 บล็อกด้วยกัน ก็คือบล็อก 1,600 ซีซี และก็บล็อก 2,000 ซีซีครับสำหรับตลาดที่จำหน่ายในประเทศไทยเลือกที่จะนำเครื่องยนต์ขนาด 1,600 ซีซีมาใช้นะครับ ถัดมาแนวของกระจกบังลมหน้า เส้นแล้วก็ขอบทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยถ้าดูรายละเอียดโดยรวมแล้วเนี่ยมีการนำเอาเส้นดีไซน์แล้วก็โครงร่างส่วนต่างๆของ Legacy มาใช้พอสมควร แต่จุดรายละเอียดของความเฉียบคมของเส้นข้างตัวถัง ดีไซน์ชุดล้อแล้วก็ขอบล่างของสปอยเลอร์เนี่ยก็จะถูกออกแบบให้มีความแตกต่างกันครับ มุมหน้าของกระจกที่เป็นแนวลาดองศาของเสา A-pillar เปิดเฉียงทำให้ได้ทัศนวิสัยของทางด้านหน้าเนี่ยที่กว้างครับ แต่มุมลาดเพิ่มมากขึ้นตรงนี้ก็ทำให้จะต้องมีชิ้นกระจกสามเหลี่ยมครับอยู่ในช่องระหว่างกระจกมองข้าง ซึ่งถ้าดูที่กระจกบังลมหน้าก็จะมีชุดเซ็นเซอร์นอกจากเลนส์เซ็นเซอร์แล้วก็ยังมีของระบบไฟหน้าที่เป็น High Beam Assist นะครับมีการปรับไฟสูงต่ำให้อัตโนมัติโดยอาศัยเซ็นเซอร์ในตำแหน่งกึ่งกลางกระจกบังลมทางด้านหน้านี่เองครับ แนวลาดของหลังคาจะเห็นว่าโค้งแล้วก็ slope ลงทางด้านท้าย ซึ่งคันนี้มาพร้อมกับซันรูฟด้วยนะครับ ส่วนชิ้นของแนวหลังคาถูกต่อยื่นออกมารับกับสปอยเลอร์ทางด้านท้าย และถ้าเกิดดูนะครับจะเห็นว่าชิ้นของบานฝาท้ายในภาพรวมเนี่ย ก็ดูคล้ายๆกับฝั่งของ Legacy เหมือนกัน เพราะว่าใช้โครงล่างรูปทรงการออกแบบมาจากพื้นฐานของ Legacy Wagon นำมาตกแต่งเพิ่มเติม หรือว่าคันที่คล้ายกันมากมีเส้นสายเกือบจะแบบเดียวกัน ถูกดึงไปใช้ใน Subaru Outback เช่นกัน ซึ่งก็จะเป็นสไตล์ที่มีรูปทรงสูงกว่า คันของ Levorg นะครับ บานฝาท้ายนะครับออกแบบให้เป็นสวิตช์เปิดแบบไฟฟ้า มุมและก็องศาของการเปิดเนี่ยเนื่องจากตัวรถ อยู่บนแพลตฟอร์มที่ถ้าดูระยะความสูงแล้วเนี่ยค่อนข้างเตี้ย เพราะฉะนั้นมุมของบานฝาท้ายถ้าเปิดขึ้นมา ความสูงก็เรียกว่าพอสมควรไม่ถึงกับติด แต่ก็ไม่ได้สูงมากนักนะครับ ขนาดพื้นที่ใช้สอยภายในต้องบอกว่าถูกออกแบบมาโดยมีแผ่นรองครับ พร้อมวัสดุปิด มีแผ่นปิดที่ เป็นวัสดุแข็งนะครับ ซึ่งเปิดขึ้นมาก็จะมีช่องวางของและอุปกรณ์ เป็นชิ้นส่วนเล็กๆ เหมือนอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ประจำรถซะมากกว่าจะสามารถใส่สัมภาระจริงจังได้นะครับ แต่เปิดแผ่นบุทางด้านท้ายขึ้นมา ก็ด้านล่างเป็นพื้นที่ของยางแบบ Compact Size นะครับ แต่ก็เรียกว่าเป็น Compact Size ขอบ 17 ที่จะมีเส้นรอบวงยาง เป็นซีรีส์ 205 50 17 ได้รอบวงมาพอๆกับ 255 45 18 นี้ครับ ก็สามารถที่จะใช้ทดแทนกันได้ที่ความเร็วต่ำนะครับ ซึ่งออปชันที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการวางครับ ระบบชุดสวิตช์สามารถปรับไฟฟ้าครับในการพับเบาะได้ครับ สองฝั่งแยกกัน 40% แล้วก็ 60% ทำให้สะดวกสบายในการใช้งานเข้าพื้นที่ทางด้านท้ายเนี่ยสัมภาระเมื่อพับไปแล้วจะเห็นว่าแนวเบาะกับห้องพื้นที่สัมภาระเมื่อรวมกันเนี่ยปรับวางเป็นพื้นเรียบ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ที่มีขนาดยาวได้มากเลยครับ สามารถที่จะนำรถคันนี้ครับมาประกอบการใช้งาน เวลารูปแบบเพื่อการเดินทางท่องเที่ยวหรือ activity ต่างๆได้ เรียกว่า เหลือเฟือจริงๆครับ
AC Delco ผลิตภัณฑ์รถยนต์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับกว่า 100 ประเทศ สนับสนุนโดยรถยนต์ MG สินเชื่อรถบ้านจากกรุงศรีออโต้ ขับซ่า34ขับซ่า34 New Focus แรงแซงทุกคำท้า
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด
สำหรับภายในห้องโดยสารครับ ถ้าเกิดดูในกลุ่ม class segment ย่อยลงไปต่างๆของ Subaru เนี่ยจะเห็นว่า Levorg ถือเป็นคันหนึ่งที่ออกแบบครั้งแรกเนี่ยเป็น JDM หรือว่า Japan Domestic นะครับ สิ่งที่พิเศษและก็แตกต่างก็คือเรื่องของการวางวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังหุ้มเบาะ ใช้วัสดุหนังเกรดพรีเมียม ตัดเย็บขอบต่างๆ ด้วยเส้นด้ายสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งก็รวมถึงพวงมาลัยด้วยครับ ถึงแม้ว่า Levorg จะมีอารมณ์ของ Legacy ที่ถูกพัฒนาปฏิวัติการออกแบบดีไซน์ รวมถึงรูปลักษณ์ภายในและภายนอก แต่สิ่งหนึ่งที่มาครบก็คือเรื่องของอารมณ์ความเป็นสปอร์ตของ Subaru ครับ ชุดพวงมาลัยออกแบบมาให้มีร่อง grip ขอบล่างเป็นแบบตัด แล้วก็ใส่อุปกรณ์ option มาเป็น multifunction บนชุดพวงมาลัยเนี่ยแบบเต็มๆให้เลยนะครับ ฝั่งขวามือทางด้านบนเป็นชุดที่จะควบคุม Cruise Control ครับ ฝั่งด้านซ้ายเป็น Infotainment ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมโหมดของชุดหน้าจอทางด้านหน้าคนขับที่อยู่ระหว่างเข็มเรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะครับ รวมถึงหน้าจอข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นแรง boost นะครับ อุณหภูมิของตัวน้ำมันเครื่องรวมถึงเปอร์เซ็นต์นะครับ ปริมาณในการกดคันเร่งเนี่ยก็มีการโชว์อยู่บนเรือนไมล์ที่เป็นแบบดิจิตอลชุดที่ 2 เช่นกัน ถัดลงมาจะเป็นหน้าจอ touch screen ครับ ซึ่งก็เป็นระบบของ Infotainment การทำงานในระบบต่างๆ เป็นแบบสัมผัสครับ ซึ่งที่พวงมาลัยยังมีสวิตช์ที่เรียกว่าพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาครับ เรียกว่าระบบ SI Drive นะครับ หรือว่า Subaru Intelligent Drive นะครับ สามารถที่จะควบคุมครับว่าตอนนี้คุณอยากให้มีการทำงานเป็นแบบโหมด I ได้ความรู้สึกในการขับขี่การตอบสนองที่นุ่มนวลเป็นพิเศษ ขณะเดียวกันพร้อมที่จะรองรับการตอบสนองการขับขี่ในรูปแบบต่างๆ หรือว่าจะขับด้วยโหมดสปอร์ต ในโหมดนี้จะมีการปรับเซตการตอบสนองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคันเร่ง การเปลี่ยนตำแหน่งของชุดเกียร์ การลากรอบดึงเพื่อที่จะเอาสมรรถนะความเป็นสปอร์ตออกมาจากเครื่องยนต์บ็อกเซอร์เทอร์โบเรียกว่าเอามาให้ใช้แบบครบทุกแรงม้าเลยนะครับ ถัดจากหน้าจอ touch screen ลงมาก็จะเป็นชุดควบคุมแอร์แบบดิจิตอลแยกฝั่ง Dual Zone นะครับ ในตำแหน่งอุปกรณ์ถัดจากหัวเกียร์ลงมาก็จะมีเรื่องของการปิดนะครับ ระบบที่เป็น ช่วยดับเครื่องยนต์เวลาที่จอดนะครับ หรือว่าตัว Engine Start Stop นะครับ ชุดเบรกมือก็จะเป็นแบบไฟฟ้า พร้อมกับระบบที่เรียกว่า Hill Start Assist ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ซึ่งระบบนี้ปกติส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ แต่สำหรับ เจ้า Levorg ก็จะมีการให้เปิดปิดใช้งานในช่วงเวลาที่คุณต้องการใช้เท่านั้นครับ ถัดลงมาเบาะยังมีฟังก์ชันในการอุ่นเบาะนะครับ สามารถที่จะปรับเลือกอุณหภูมิระดับได้ ถ้าดูรูปทรงและก็ตำแหน่งของเบาะต้องบอกว่าถูกออกแบบมาให้มีขนาดไซส์แบบเต็มจริงๆครับ ช่วงรองน่องที่ยาวกับปีกขอบที่ยกขึ้นมาสูง แนว support ของช่วงหลังเนี่ยรูปทรงโดยรวมจะรู้สึกถึงตัวเบาะ bucket seat ที่ค่อนข้างสปอร์ต แต่ว่าความรู้สึกในการควบคุมหรือว่านั่งนะฮะมันได้การ support ที่นุ่มนวลครับ เรียกว่าเป็นการผสมผสานนะครับ อารมณ์ความเป็นสปอร์ต และก็ฟังก์ชันการใช้งานที่ให้อารมณ์สปอร์ต แต่ว่ายังมีความหรูหราแบบนุ่มๆอยู่ด้วยฮะ ซึ่งเมื่อเข้ามานั่งในตำแหน่งของเบาะหลังแล้ว จะเห็นครับว่านี่ฮะ รูปทรงของเบาะหน้า ความโอบกระชับ ความหนานะครับของโครงตั้งแต่ส่วนของสะโพกขึ้นมาถึงหัวไหล่เนี่ยมีการบีบแล้วก็โอบเข้ามา มีความหนาของเบาะค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่ามีการเว้าหลบช่วงของหัวเข่าสำหรับผู้โดยสารทางด้านหลัง ซึ่งถ้าดูมุม ของเบาะนั่งเนี่ยจะเห็นว่าถูกวางในตำแหน่งค่อนข้างสูง แล้วก็มีความยาวของฐานในการรองน่องที่ปรับมุมยกเอียงขึ้นมา รับกับสรีระได้ดีครับ ถ้านั่งกับตำแหน่งความกว้าง ก็จะมีถ้าผู้ขับเลื่อนเบาะค่อนข้างต่ำอาจจะวางเท้าลำบากหน่อย แล้วก็ชิ้นของอุโมงค์เพลากลางครับ ซุ้มอุโมงค์ล้อช่วงกลางที่สูงขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็เกิดจากตัวรถเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ all wheel drive ถือเป็นระบบขับเคลื่อน symmetrical four wheel drive จุดเด่นครับของค่าย Subaru เลยทีเดียวครับ ซึ่งก็เข้ามากินเนื้อที่วางขาทางด้านหลังพอสมควรครับ แนวแล้วก็การออกแบบจะเห็นว่าเส้นของหลังคาถ้ามองจากภายนอก roofline มีมุม slope เพิ่มขึ้นมา ทางด้านหน้าได้ช่องเว้าของชิ้นกระจกสลูปครับ ก็รู้สึกว่าโปร่งดี ทางด้านหลังเนี่ยจากข้างนอกที่ slope ลงมา แต่ว่ามีเนื้อที่นะครับเหนือศีรษะ ระดับฝ่ามือเต็มๆ เหมือนกับอารมณ์ของรถแบบซีดาน ขนาดหรูที่หลังคาไม่ได้ลาด slope ลงไป เกิดจากการออกแบบแล้วก็ปาดเว้าช่องของแผ่นบุเหนือหลังคาสำหรับเนื้อที่ทางด้านท้ายครับ ซึ่งถ้าเดินทางกันไกลๆอาจจะบอกว่ามุมช่วงรองน่องที่ได้จังหวะพอดี เนื้อที่ที่ค่อนข้างกว้าง มันยังรองรับการใช้งานนะครับ เวลาที่เราเดินทางไกลๆ การออกแบบให้ชุดเบาะ สามารถที่จะเลื่อนแล้วก็ปรับระยะเอนได้ค่อนข้างเยอะแบบนี้เนี่ยทำให้ เบาะที่ปรับแยกแบบ 60-40% และได้มุมองศานะครับ ในการยืดนะครับช่วงตัวรวมถึงแผ่นหลังอย่างผ่อนคลายแบบนี้แล้วก็ แหม รู้สึกว่าไปไหนไปกันครับ เพราะว่าผมอยู่ในท่าพร้อม หลับอยู่แล้วฮะ ในการใช้งานครับฟังก์ชันอื่นๆ ถือว่า อุปกรณ์ในการพ่วงต่อมาให้ครบจริงๆครับ ทางด้านหน้า Infotainment ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กต่อ USB สามารถเชื่อมต่อลิงก์กับหน้าจอแบบทัชสกรีนได้ 2 ชุดด้วยกันในการชาร์จ แล้วก็ช่องต่อ AUX แล้วก็ Outlet ที่เป็นไฟ DC กระแสตรงถึง 120 วัตต์ ภายในลิ้นชักของคอนโซลกลางก็ยังมีอีก 2 USB พร้อมช่องต่อไฟ DC เช่นกัน ทางด้านท้ายครับ มีมาอีก 2 ชุดด้วยกันสำหรับ USB แบบ 5 โวลต์ทุกตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาร์จกันเต็มๆ ตั้งแต่สมาร์ทโฟนจนถึงแท็บเล็ตได้เลยนะครับ เรียกว่ามีมาให้ครบครับ ซึ่งถ้าถามผมอะ อยากได้อะไรเพิ่มเติมสำหรับทางด้านท้ายในรถที่มีห้องโดยสารขนาดใหญ่เป็นรูปทรงสไตล์ estate หรือว่า van wagon แบบนี้ ก็อยากมีช่องแอร์เพิ่มเติมทางด้านหลังหรือทางด้านข้างก็ได้นะครับ เพราะว่าอุณหภูมิในบ้านเราเนี่ยเวลาอากาศร้อนเนี่ยมันแบบ จับใจจริงๆฮะ
ขับซ่า34ขับซ่า34
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงลามิน่า
เอาละครับในช่วงของการทดสอบนะฮะ จากเริ่มต้นภายในเมืองได้ทดลองขับ การตอบสนองเคลื่อนที่สลับหยุดนิ่ง แล้วก็เดินทางไกลครับในเส้นทางที่จะมายังเขาใหญ่ครับ จะเห็นว่าการตอบสนองนะครับสำหรับการขับขี่ภายในเมืองจากเครื่องยนต์บล็อกนี้ถือว่าน่าสนใจครับ ปกติพอนึกถึงรถในค่าย Subaru รุ่นส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ขนาด 2,000 ซีซี แบบ NA ครับ แต่สำหรับคันนี้ครับ Subaru Levorg มีความแตกต่างครับ เป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ขนาด 1,600 ซีซี พร้อมเทอร์โบชาร์จแบบ twin scroll แล้วก็ระบบ ฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบเบนซิน Direct Injection นะครับ หรือว่าฉีดตรงเข้าสู่ห้องเผาไหม้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงจังหวะการทำงานผสมผสานกับเกียร์ CVT ในการออกตัว รถคันนี้เนี่ยมี 250 นิวตันเมตรออกมาให้ใช้ตั้งแต่ 1,800 รอบครับ ในช่วงจังหวะการเติมคันเร่งแบบเบาๆ กำลังแรงบิดออกมาถึงจุดสูงสุด แล้วก็มีลากให้ใช้ยาวๆถึง 4,800 รอบ ขณะเดียวกันพอถึง 4,800 รอบแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีการเติมคันเร่งฮะ กดคันเร่งลงไปเกินกว่า 4,800 จะเจอกับแรงม้าสูงสุดที่ 170 แรงม้า และน่าแปลกมาก เพราะว่ามีแรงม้าเป็นลักษณะ Flat Horsepower ยาวถึง 5,600 รอบด้วยครับ ช่วงการทำงานของเกียร์ CVT จะมีโหมดการทำงานที่คุณสามารถเลือกได้ครับ ถ้าขับแบบปกติก็เป็น normal mode เนี่ยแหละฮะ แต่ใน SI Drive คุณสามารถเลือกที่จะเป็น Intelligent ระบบจะพยายามปรับให้การทำงานความราบเรียบของเกียร์แบบ Lineartronic ลูกนี้เนี่ยนะครับ มีการทำงานราบเรียบมากที่สุดครับ ให้การตอบสนองต่อการเร่งสัมพันธ์กับช่วงจังหวะการทำงานของเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นเวลาขับขี่ภายในเมืองก็จะรู้สึกว่า แตะแล้วมา การผสมผสานการควบคุมคันเร่งสามารถควบคุมได้แบบต่อเนื่อง แล้วก็รู้สึกว่ามีกำลังในทุกช่วงการขับขี่ครับ ขณะเดียวกันเวลาที่เดินทางไกลถ้าถามถึงเสียงจากช่วงล่างที่ขึ้นมาภายในห้องโดยสาร ถือว่าเก็บได้แบบกลางๆนะครับ ช่วงล่างที่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับในคลาสหรือว่า segment นี้ถูกวางออกมาให้มีความสปอร์ตแล้วก็ค่อนข้างเตี้ยครับ เพราะงั้นความ firm ในการขับขี่ในแต่ละสภาพเส้นทาง ถ้าในเมืองคุณชอบความนุ่มนวลของการซับแรงสั่นสะท้านของมันแล้ว พอออกมาเดินทางไกลได้ขับ ใช้ความเร็วและเติมคันเร่ง หักเลี้ยวเข้าโค้งแบบนี้ คุณอาจจะหลงรักช่วงล่างในการเซ็ตของ Subaru Levorg ได้ครับ อีกจุดหนึ่งถ้าขับแล้วรู้สึกว่าการเดินทางไกลแบบนี้มันจืดชืดไปนิดนึงครับ ใน sport mode การทำงานของเครื่องยนต์คุณสามารถที่จะเติมคันเร่งครับ เรียกกำลังแรงม้า การ kick down ลงไปเนี่ยรอบเครื่องยนต์จะพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ 6,000 รอบ จากนั้นจะมีการเปลี่ยนและก็ดึงตำแหน่งรอบขึ้นลง เพราะฉะนั้นคุณจะไม่รู้สึกถึง feel ในรูปแบบของเกียร์ CVT ขณะเดียวกัน เราสามารถที่จะดึงเกียร์ลงมาครับ เพื่อที่จะล็อกตำแหน่งค่าอัตราทดในสไตล์ที่คุณต้องการ หรือปรับให้ได้แรงบิดตามสภาพเส้นทางที่คุณขับไปอยู่ครับ จุดเด่นที่น่าสนใจคงอยู่ที่การใช้งานที่เราทดสอบภายในเมืองมาเป็นระยะทางประมาณกว่า 100 กิโลเมตรนะครับ ได้อัตราสิ้นเปลืองออกมาอยู่ที่ 9.8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรครับ แต่ช่วงเดินทางไกลครับ อัตราสิ้นเปลืองในเส้นทางจากกรุงเทพมาถึงเขาใหญ่ แล้วก็เดินทางมุ่งหน้าทางวังน้ำเขียวเนี่ยนะครับ ระยะทางกว่า 200 กิโลเมตร ได้อัตราสิ้นเปลืองออกมา 7.9 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรครับ ถือว่าตัวเลขดีทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานในสภาพเส้นทางเดินทางไกลแบบนี้
AC Delco ผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐานจากอเมริกา ที่ทั่วโลกให้การยอมรับมาอย่างยาวนานกว่า 100 ปี และได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำในตลาดอะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ รวมถึงผลิตภัณฑ์บำรุงดูแลรักษารถยนต์หลากหลายชนิด ที่ได้รับความเชื่อถือและไว้วางใจ รวมถึงได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในสหรัฐอเมริกา และอีกกว่า 100 ประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย AC Delco มีผลิตภัณฑ์มากมายกว่า 37 กลุ่มผลิตภัณฑ์ มากกว่า 90,000 รายการ อาทิ แบตเตอรี่ เคมีภัณฑ์ หัวเทียน ใบปัดน้ำฝน ไส้กรองผลิตภัณฑ์ สารหล่อลื่นต่างๆ เช่น น้ำมันเกียร์ และน้ำมันเครื่องหลากหลายชนิด ที่พร้อมตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้ใช้รถยนต์ น้ำมันเครื่องของ AC Delco ถูกพัฒนาและเก็บข้อมูลร่วมกับผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำระดับโลก ผ่านการทดสอบและพัฒนาในห้องแลบที่ทันสมัย ผู้บริโภคจึงมั่นใจได้ในคุณภาพของน้ำมันเครื่อง AC Delco และผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของ AC Delco ที่ได้รับความนิยมอย่างมากคือ Dexos 1 สำหรับเครื่องยนต์เบนซินและ Dexos 2 สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับโลก Dexos ได้รวบรวมนำเอาจุดเด่นของมาตรฐานล่าสุด จากสถาบันชั้นนำของสหรัฐอเมริกาและยุโรป คือ API และ ACEA เข้าไว้ด้วยกัน จึงได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพระดับโลก ช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง รักษาความสะอาด และปกป้องเครื่องยนต์ได้เหนือกว่า ช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายได้มากกว่าน้ำมันสังเคราะห์ทั่วไปถึง 2 เท่า ด้วยเทคโนโลยี Engine Oil Life System EOLS จึงทำให้อายุการเปลี่ยนถ่ายยาวนานถึง 20,000 กิโลเมตร โดยได้รับความไว้วางใจให้เป็นน้ำมันเครื่องมาตรฐานของผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำหลากหลายยี่ห้อ และเป็นน้ำมันมาตรฐานของศูนย์เซอร์วิสรถยนต์หลายแห่ง คุณจึงมั่นใจได้ในคุณภาพของน้ำมัน AC Delco ที่จะปกป้องเครื่องยนต์ของรถคุณให้สะอาด และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่เสมอ
Amarin TV.